ไร right. พี่น้องคาสวัสดีจากอังกฤษค่ะสวัสดีสุภุสุคน <laughs> Can you remember? Yes How to ดูสวัสดีค่ะ Oh no. it's it taking me all my time to say hello nowYeahI <all> know วันนี้ชายก็ไอพาคุณย่าไปตรวจหลายอย่างเนอ no? ะ Blood test todayBloodBlood testYeahA a, a, a a great big lump it not lump it'sPlaster um Um no. Cotton. Cotton wool. Oh. And cotton. then this that started to bleed. Oh. She do this side first. Yeah, oh. this. And then do that and do that side. Um, um good blood here, but then she said it was um, what word it mean? It wouldn't come or something. I know, I know, yeah. Because you've been do about like two weeks we for e yes e b for two weeks yeah and then she did this and this s t a r t e d a g a in the n yeah bleeding bleeding so i've g o t t n o w with them both i t h g h t o back พายาไปตรวจเลือดเออตรวจเลือดประจําปีของเขาไม่เกี่ยวกับพวกที่ปวดหลังอาการปวดหลังอะไรดีขึ้นอยู่เนาะค่ะเนาะตามลําดับจ้ะแล้วก็ดู blood pressure today เอ๊ะ b l o o pressure pressure ah, yeah blood pressure well that's what that's what the ส <you S 1> มัน <did that. S 1> มันขึ้นนิดหน่อยพยาบาลให้ใส่วัดให้ยาอยู่ที่บ้านลองดูประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเอาใบแล้วก็เขียนไว้แล้วก็ใบไ,ไปส่งให้เขาเขาดูให้นะคะเขาจะดูว่าตอนอยู่บ้านมันจะขึ้นไหมของยาขึ้นไปหมายถึงสูงนิดนึงเนะเขาก็เลยให้ให้ดูไอ้ว่า เวลารีแล็กซ์ไหมถึงว่าผ่อนคลายอยู่บ้านมันสูงไหมนะจ๊ะคือให้ย่าวัดมันมีเครื่องวัดอัตโนมัติเนะเช้าแล้วยินมอร n i ิ่งแอ n น e า t ี o นี t ทุ่ย a day เนีย่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะถ้าใครไม่มีเครื่องวัดเขาก็แนะนำให้ซื้อหรือไม่ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลขนาดเล็กหมายถึงบ้านเราอาจจะเรียกอนามัยขนาดใหญ่นะจ๊ะนั่นเน,ะนาะก็ให้ไปตรวจแต่ว่าของย่ามีเครื่องหรือซาจะเอามาให้ย่าวัดเนาะจ้ะนั่นแหละ when when you bring it tomorrow you better d o wait y e h yeah first <S K> yeah I do for you first. <S K> and just show me what you do, I do <S K> yeah yeah I show you you will y o u will know right okay ถ้าจะพาไปดูรอบๆบ้านอ้แถวๆหมู่บ้านที่ย่าอยู่มันจะมีดอกไม้ที่ทรายชอบขึ้นเยอะมากนะเนอะพี่หน่องแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มันขึ้นมากี่ชนิดแล้วนะจ๊ะก็คือใกล้ๆสปริงใกล้ๆสปริงทม์ก็จะมีดอกไม้เริ่มัม สโนว์ดร <Snow> <Yes. S 1> yeah. อป Yes มันจะมีสโนว์ดรอปขึ้นมาก่อนเพื่อนแล้วก็จะมีโครค u ัสแล้วก็จะมีดั f f o d i ดอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงของสโน w d ดรอปหรือบ้านเราเรียกว่าหยาดหิมะเนาะบางคนเพื่อนเขียนมาบอกทรายเออใช่จริงๆหยาดหิมะภาษาไทยเรียกนั่นแะหละอัปเดตอาการคุณยาก็คือดีขึ้น Your back a better y o u t h i n g your back It e s in some places as I say When I go to law, I found that that mm -hmm. is a lot better, yeah, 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 okay i mean I, I suppose it is, yeah, I suppose it is, yeah, um I mean I go like when I did um, you watching doing so no now, when I'm just um um dry, cut, um dipot, yeah. Before you can not stay a long time to pot, yeah. Uh, you know, I did that, yeah, yeah. Uh, uh, And then I'm got to come back down again. And now it's not so bad now. When I'm now, it's just there. Yeah, yeah. Okay. But <laughs> um, it isn't like like yeah, yeah. Like it was no, before. No, no. I mean before even when I sat here. All the time, it were all, all the time. It was terrible, you know. Yeah. yeah Whereas yeah. now, if I lay, if I sit still again now, like this, I, I'm reading, and okay, nothing seems. You know what I mean? Yeah. Mm, mm. It's maybe a bit, but I'm not thinking about it. Yeah. Whereas before, it were there and. ดับหมดเลยยังไ่กระชับไ <Yeah. S 1> ่กระชับไม่กรนะชับน่แหละพี่น้องดีขึ้นดีขึ้นเนาะพี่น้อง่ะโอเคเดี๋ยวพาทรายทราจะพาไปเดินละทำความสะอาดห้องครัวให้ยาวันนี้นิดหน่อยเนาะกินข้าวกินน้ำเสร็จเดี๋ยวพาไปเดินจ้ะพี่น้องา่าอันนี้สวนหน้าบ้านคุณย่าช่วงเดือนกลางเนาะออกลางเดือนกุมภาใจกำลังคิดวันที่อยู่ <laughs> ประมาณนี้แนละ้วพี่น้องค่ะ วันนี้ฟ้าไม่เปิดเท่าไหร่ครึ้มๆแต่ก็โอเคไม่มีฝนจ้ะหนาวอยู่นะวันนี้เมื่อเช้านี่ติดลบติดลบสามพี่น้องแล้วตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดองศาเนาะเราจะพามาดูสโนว์ดรอปปกติแล้วมันจะขึ้นมันจะขึ้นมาแล้วแต่ที่ข้างบ้านคุณย่ายังขึ้นไม่เยอะเห็นไหมขาวๆนี่พี่น้องสโนว์ดรอปเนาะคะ่ะสโนว์ดรอปหรือภาษาบ้านเราเนาะคะ่ะเขาเรียกว่าไอ หยาดหิมะคนวาจา้ะเรียกว่าหยาดหิมะเดี๋ยวไยจะพาเดินไปฝั่งในบ้านจา้ะสวยนะจ้ะน้องสน o w d r o หรือว,ว่าหยาดหิมะพี่น้องคะมันจะเป็นดอกไม้ดอกแรกที่ขึ้นมาเราจะพาเดินไปดูไซเห็นอยู่ฝั่งทางนี้เนาะาซชอบดูดอกไม้พี่น้องคะเนาะ ใส่กาลังพูดให้ฟังแต่ว่าเห็นคนเดินมาเลยหยุดตะกี้นี้เราพยายามให้ติดคนอื่นน้อยที่สุดคือหยาดหิมะนี้สโน w ด r o เป็นดอกไม้เหมือนกับสัญ,ญลักษณ์ดอกแรกที่มันจะขึ้นมาถ้าเห็นดอก s n o w ดออ p ก็เหมือนกับว่าจะอุ่นขึ้นแล้วจะเป็นหน้าร้อนแล้วนะจะจะอันนี้ดอกอะไรใส่ไม่รู้สโนด d อ o แล้วคนละพันมัง้ง ฮัลโหลฉัน t ม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือดอกโคราสคราสขอบคุณดอกโคราสชนมาจ้ะออนี่แหละโคราสเพิ่เกิดแล้วมันจะมีหลายสีเลยจ่ะแต่ว่าอันดอกแรกที่เกิดจะเป็นสโนดรอปอันนี้จะเป็นโครัสโครัสก็สวยพี่นอ้องเราเป็นสัญญาณให้รู้ว่าเดี๋ยวก็จะเข้า ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็จะอากาศจะอุ่นขึ้นแล้วก็จะเป็นฤดูร้อนนะพี่น้องคะนี่เยอะเลยค่ะโนว์ d r อปแถวนี้น้พี่น้นองเราจะพาไปเดินฝั่งนู้นจะมีฟุตบาทให้เดินฝั่งนั้นเดินไม่ได้ไม่มีฟุตบาทจะรถมาแล้วอันนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านที่ย่าจงอาศัยอยู่เนาะ ขึ้นไปนู่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะเป็นบ้านยาจนูนปกติซายไม่เคยพาใครหมายถึงว่าวิดีโอเรายังไม่เดินมาฝั่งนี้สักทีนะจ๊ะถ้าเดินรอบหมู่บ้านซาก็เดินมาถึงมุมนั้นแล้วก็ขึ้นไปบ้านยาจูนนะจ๊ะนี่แหละเงียบสงบ้ะไม่ค่อยเห็นคนหรอกจ้ะคนไหนอยากเห็นคนเนาะ ก็ตะกี้นี่มีสองคนเพิ่นเดินผ่านเป็นแบบว่าเดินนะนะคะเป็นคนแบบว่าเดินออกกํลังกายสายเลยถามเพื่นว่าดอกไม้ดอกนั้นชื่อดอกอะไรนั่นอีกมุมนึ่ง snowdrop อยู่ตรงนั้นจ้ะซ้ายมือนี้จะเป็นไอ ขเรกวิลลิฮอลล์พี่น้องก็คือ,อเหมือนกับศาลากลางบ้านที่ไว้ใช้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆในหมู่บ้านนะจ๊ะถึงก็บางกิจกรรมก็ต้องเสียเงินเช่าอย่างสินะจ๊ะใครจะจัดงานเลี้ยงใครจะ,ะทำอะไรต่างๆนะจ๊ะ นี่จะออกนอกหมู่บ้านตรงไปก็จะเป็นในตัวเมืองที่ทรายออยู่น่ะนาจา๊ะขับรถจากหมู่บ้านนี้ประมาณสิบนาทีอันนี้คือพรคือบอ่อน้ำพี่น้องคนที่อยู่ใกล้ตรงนี้บ้านทางนู้นเนาะค่ะน้ำท่วมดิเวลาน้ำมาเยอะๆเพราะเป็นเพื่อนญาติจนนะเพิ่นพูดให้ฟังจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักเวลาคนเดินพี่น้องค่ะเวลาคนเดินเนาะค่ะเขาเป็นหมายถึงว่าเหมือนกับทรายกับไม้ที่ไปเดินเหรอไหมพี่น้องเดี๋ยวเขาก็จะมานั่งพักกินอนั่นกินขนมกินอะไรกินพวกเซนวิตนะจ๊ะมันมีเส้นทางเดินเดินไป็น่นแล้วก็เดินไปทางบ้านญาโจรจ้ะเนาะเหมือนเดินออกกําลังกายสามสี่ชั่วโมงเลยค่ะพี่น้องเขาจะเดินกันเนาะเรา่จะพาไปดูเ้างหลังเรานี้ อันนั้นก็จะเริ่มจะขึ้นแล้วนี่อย่างก็ดับฟเดลพี่น้องดับฟอเดลนี่กำลังขึ้นดับฟเดลวใครชอบดอกดับฟเดลดอกเหลืองๆจ้ะนี่กำลังจะขึ้นแล้วจะเหลืองสวยเลยจ้ะเ๋ยวนี้เวลามันขึ้นเนาะพี่น้องอันนี้สโนดรอปดอกไม้ดอกแรกที่ส่งสัญญาณให้รู้ว่า เริ่มอุ่นขึ้นแล้วจะเข้าหน้าสปริงจะเข้าหน้าร้อนนี่สินะจา๊ะเพราะมันสปริงก่อนนะคะถึงร้อนจะพาไปดูสปริงก็จะมีมีนาเมษาพฤษภาพี่น้องสปริงแล้วก็มีชุนากรักกระดาซิงหาก็จะเป็นซัมเมอร์หน้าร้อนของเขาแลวพี่น้องคะแม่บานใาจะพาเดินกลับ ก็จะหมดเวลาก่อนหมายถึงว่าจะถึงเวลาที่จะไปรับลูกไช่ไหมจ๊ะเดินออกมาเอาออกซิเจนเอาบรรยากาศดีๆจ้ะเพราะญาติโจรเขาเดินไม่ไม่ได้ไกลขนาดนี้แล้วตอนนี้นะตอนนี้นะแต่เขาหายดีก่อนเขาคงจะเดินได้แต่ว่าอาจจะไม่ไกลมาก นี่ขาวๆนี่สวยสวยพี่น้องสวยเนาะคนรถมาสเยียบใช่ <laughs> <laughs> สวนพ่อใหญ่นี่งามงามเลยจ้ะเพื่อนขยันปลูกเป็นสวนน,นี่ต้นแอปเปลิลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มาถึงกับมาถึงบ้านแล้วเรารีบจะไปรับลูกสาวล่วะเนาะภารกิจแต่ละวันก็หูรัดตัวแต่ว่าต้องมีเวลาเดินสักหน่อยเนาะถ้าทำธุระอะไรเรียบร้อยช่วงบรรยากาศตอนนี้เนาะละกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็ประมาณนี้แล้ค่ะดอกไม้กำลังเริ่มออกเนาะโครครคสที่ไซายถ่ายให้ดูจะเป็นเล็กแต่ว่าถ้าเป็นโครแครสแบบว่าใบหนา,หนา ไม่ใช่ใบดอกนานานี่จะสวยแล้วก็มีสีเหลืองสีม่วงสีอะไรต่างๆเดี๋ยวซรายจะพาไปเดินดูสักประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แล้วเขาถึงขึ้นมาเนอะประมาณนี้โคลคัสมันก็จะมีหลายหลายพันนะจ๊ะเนอะพี่น้องคะนั่นละจ้ะอันนี้หลังบ้านคุณย่าฝากกดไลค์กดแชร์ไปแล้วค่ะวันนี้เนะ้ะพี่น้องคะบายยนะคะดูแลตัวเองค่ะทุกคน